ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหก สิบหกธันวานะครับสิบหกธันวาหกหกเอ้ยหนึ่งธันวา หกหกพี่น้องครับวันนี้ครับมานำเสนอครับเป็นวิ่งบนตัวเดียวผมจะตัดสองสูตร ถ้าสูตรเราเดินต่อเราจะได้สอง ตัวนะครับในเลขบน แล้วผมจะตัดด้วยแต้มสามตัวบนพี่น้องครับ ถ้าเราได้แต้มสามตัวบนเราจะเอาสองตัวนี้มาชนกับสามตัวบนเราจะได้ชุดโต๊ดอยู่หกตัวพี่น้องครับเพราะผมวางแต้มไว้ที่ หกตัวมาครับมาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำ ผมพาคำนวณจากหนึ่งตุลาเลยครับมาเริ่มคำนวณเลยครับ สูตรที่หนึ่งผมให้ใช้สิบล่างครับบวกสิบกับหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกัน ผลบวกเป็นตัววิ่งทันทีหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สูตรที่หนึ่งผมได้วิ่งหกพี่น้องครับ เรามาดูสูตรที่สองต่อครับจะได้ตัวไหน ผมให้ใช้หลักร้อยบนครับ หลักร้อยบนคือเลขสองบวกสิบครั้งที่สามครับ สองบวกสองเป็นสี่ครับ เราจะได้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง ได้หกกับสี่ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไปอยู่ในหลักร้อยเราจะผิดทันทีครับ ถ้าอยู่สิบกับหน่วยเราจะได้หกสี่กับสี่หก แล้วทีนี้ เราก็จะเอาชุดสามตัวโต๊ด เป็นแต้มสามตัวบนเอามาใส่โยงใส่ชุดนี้เราจะได้เป็นชุดโต๊ด เรามาดูครับวิธีทำครับ ผมให้ใช้หลักแสนครับ หลักหมื่นครับ และก็ร้อยครั้งที่สี่ครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้ามาบวกรหัสเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นี่คือแต้มสามตัวบนนะครับ ได้สิบสี่ บวกหนึ่งได้สิบห้า บวกหนึ่งได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า ณขณะนี้เราจะได้สองตัวบนอยู่หกสี่หรือสี่หกแต่ชุดโต๊ดเราไม่รู้จะโต๊ดใส่ตัวไหนเพราะฉะนั้นเราจะมาชนที่เลขแต้ม หกกับสี่ถ้ามาในแต้มสี่ในชุดสามตัวบนนะครับ จะเป็นหกหกสี่ หก หกสี่บวกกันเป็นแต้มสิบสี่ ถ้าแต้มห้าครับ หกสี่ห้า หกสี่ห้าเป็นแต้มห้านะครับแต้มห้าตัวนี้ ถ้าแต้มหกพี่น้องครับ ก็จะเป็น หก สี่ หก หกสี่หกจะเป็นแต้ม หกตัวนี้ ถ้ามาในแต้มเจ็ดพี่น้องครับ หกสี่มาในแต้มเจ็ด เท่ากับหกสี่เจ็ด ถ้ามาในแต้มแปดพี่น้องครับ จะเป็นหก สี่ แต้มแปดหกสี่แปด ขออภัยครับแต้มแรกคือแต้มสี่เนาะ ถ้าหกมาในแต้มสี่พี่น้องครับจะเป็นหก สี่สี่ไม่ใช่หกหกสี่นะครับขออภัยพี่น้องครับตัวนี้นะถ้าแต้มแรกตัวนี้ หกสี่ถ้ามาในแต้มสี่ หกบวกสี่เป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่จะเป็นหกสี่สี่นะ อันนี้ผมเขียนหกหกสี่มันผิดครับ จะเป็นหกหกสี่ แต้มแปดจะเป็นหกสี่แปด แต้มเก้าครับจะเป็นหกสี่เก้า และผลที่ออกพี่น้องครับเก้าสามหนึ่งสี่สี่หก จะถูกชุดสี่หกตัวนี้ครับ ได้หกสี่สี่บวกกันเป็นสิบสี่นะครับแต้มสามตัวบน ออกสี่สี่หก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่ครับ แต้มที่ถูกคือแต้มสี่ตัวนี้หกกับสี่ของเรามา ลองมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับสิบล่างบวกสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบล่างสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกเก้าเป็นสิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด เราได้วิ่งหนึ่งนะครับสูตรนี้ ร้อยบนบวกสิบที่สามร้อยบนคือสี่ สิบที่สามคือเจ็ด สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด หืมได้มาแบบนี้พี่น้องครับ ถ้ามันมาได้ตรงแบบนี้พี่น้องครับ เวลาเราจะไปจับชุดสามตัวบนจะจับยังไง เลขมันก็จะถ่างเยอะนะครับอ่าแสนหมื่นร้อยที่สี่ แสนหมื่นร้อยที่สี่สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ แต้มสี่ สี่บวกเก้า เป็นสามนะครับ บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเลยนะครับวิธีบวก อ่าพี่น้องครับในงวดนี้มันได้แค่แต้ม แต้มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ส่วนเลขวิ่งของเราบังเอิญมันมาตรงกันพี่น้องครับงวดนี้จะยากหน่อยนึง เพราะว่าถ้าได้ตัวเดียวเนี่ย เอามาวิ่งชนแต้มสามตัวบนนี้เยอะแต่ถ้าเราจับหนึ่งหนึ่ง แล้วมาในแต้มสามอันนี้แต่จะต้องมีเลขเบิ้ลเราถึงจะถูก ถ้าเกิดว่าบังเอิญมันมาตรงกันตัวเดียวเนี่ยเราจะ ลำบากครับงวดนี้เพราะถ้าทางนี้มันจะเยอะมาก ถ้าตัวเดียวมาตัดเป็นสามตัวนะ แต่ถ้าสองตัวแบบนี้ถ้ากรณีที่มันมาเบิ้ลถ้าเรามาแต้มสามก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามตัว อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองจะได้แต้มสี่ หนึ่งหนึ่ง ถ้าแต้มห้าก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งสามจะเป็นแต้มห้าและผลที่ออกพี่น้องครับเรามาดูเลยดีกว่า เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งเป็นแต้มสิบห้า เท่ากับแต้มที่ถูกคือแต้มห้าตัวนี้นะครับ แต้มห้าตัวนี้ สรุปมันได้ตัวเดียว มันได้ตัวเดียวมันมาชนกันมันออกห้าหนึ่งถูกวิ่งหนึ่ง บังเอิญเลขมันมาชนกันเวลามาจับสามแต้มสามตัวบนนี้มันจะจับหลายตัวมากมาดูครับงวดต่อไปพี่น้องครับสรุปก็ถูก ทีนี้มาหนึ่งพฤศจิกาไปใช้สิบหกพฤศจิกาพี่น้องครับ สิบล่างคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์สูตรนี้ได้วิ่งศูนย์ ร้อยบนครับ สิบครั้งที่สามครับเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์อ่ะได้ตรงกันอีกแล้วพี่น้องครับ จะลำบากเลยถ้าแบบนี้ ส่วนเลขแต้มสามตัวบนครับแสนหมื่น ร้อยครั้งที่สี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บังเอิญมันได้วิ่งศูนย์ตัวเดียวพี่น้องครับมันมาตรงกันเหมือนกับงวดนี้ ถ้าเราจับศูนย์ตัวเดียวแล้วมาวิ่งเป็นแต้มสามนี้เยอะมาก อ่ะผมมาตรวจเลยดีกว่าพี่น้องครับเพราะว่ามันตัววิ่งของเรามันได้ตัวเดียวกัน เลขที่ออกสิบหกพฤศจิกาห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแต้มที่ถูกคือแต้มแปดตัวนี้ครับ เลขแต้ม มาที่แต้มแปดวิ่งของเราที่วิ่งศูนย์ถูกครับ ถูกวิ่งศูนย์ถูกแต้มแปดครับ อ่ะมาต่อไปเลยครับ ทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับผมจะพาคำนวณสิบหกพฤศจิกาไปใช้หนึ่งธันวาเลยนะ สิบล่างคือหนึ่งครับ สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกสองได้สี่สูตรที่หนึ่งได้วิ่งสี่ เรามาดูสูตรที่สองครับ ร้อยบนครับ สิบครั้งที่สามครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกอ่าถ้ามาแบบนี้เราจะจับสาม ชุด สามแต้มสามตัวบนได้ มาดูเลขแต้มสามตัวบนพี่น้องครับ แสนหมื่น ร้อยครั้งที่สี่ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าแต้มสามตัวบนคือแต้มเก้า เก้าไปบวกรหัสเก้าได้แต้มแปด บวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกอีกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สาม นี่คือแต้มสามตัวบนครับ มาถ้าสี่หกมาในแต้มแปดนะครับ เราจะได้ สี่ หก แปดบวกกันเป็นสิบแปดได้แต้มแปด ถ้ามาในแต้มเก้าก็จะเป็นสี่หกเก้านะครับ สี่หกเก้า บวกแต้มเป็นแต้มเก้า ถ้าสี่หกมาในแต้มศูนย์ จะเป็นตัวไหนครับ ก็จะเป็นสี่หกศูนย์นะครับจะได้แต้มศูนย์ สี่หกศูนย์บวกกันเป็นศูนย์ แต้มหนึ่งก็จะเป็นสี่หก หนึ่ง แต้มสองก็จะเป็น สี่ หก สอง แต้มสามก็จะเป็นสี่หก สามอ่า จะได้แบบนี้พี่น้องครับจะได้อยู่หกตัวเท่านั้น ถ้าจะรูดก็จะได้สิบตัว ถ้ารูดได้สิบตัว ถ้าสี่กับหกมาทั้งสองสูตรและ แต้มสามตัวบนของเราเข้าเราจะถูกทันทีแต่ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดเราจะผิดทันทีนะครับ ถ้าใครชอบสองตัวถ้าคิดมันว่ามันน่าจะมาที่สี่หก สี่หก หก สี่ก็ พี่น้องก็วิเคราะห์เอาเองครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ใช้แค่สี่หกหกสี่แต่ไม่รู้จะอยู่ตำแหน่งไหนแต่ถ้าอยากเป็นชุดโต๊ด ก็เอาสี่หกมาใส่จะได้อยู่หกหางตามนี้โอเคพี่น้องครับ นี่คือวิ่งบนตัวเดียวตัดสองสูตรชนแต้มสามตัวบนนะครับ ชนแต้มสามตัวบน มาพี่น้องครับสูตรนี้คงเดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนวันนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ